บรรยากาศที่สยามเป็นยังไง ตอนนี้ ดูดิ นี่อยู่ที่ลานจอดรถ สยามเซ็นเตอร์ อันนี้ก็แบบ ไปแบบ สยามพารากอนนะ ออกไปทางสยามพารากอนแล้วก็เข้า สยามสแควร์วัน สยามพารากอน คนเยอะไหม บรรยากาศคนเยอะปะ โอ้ลมแรง แล้วก็มีแบบ อีเวนต์ก็จะส่วนใหญ่ก็ชอบจัดตรงนี้พาพารากอนนะ ทางเข้า นี่สยามเซ็นเตอร์ สยามพารากอน เหมือนจะร้อนๆ อากาศดีปะ สยามพารากอน ส่วนข้างล่างนี้ เป็นทางเข้า ซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ข้างล่าง ออกไปสยาม บี ที เอส สยาม ทางนี้ดีกว่า เดินมาจากสยามพารากอนเข้าทางนี้ทางออกสี่เห็นปะ แล้วก็จะเดินไปที่ร้านได้เลย อันนี้คือสยามสแควร์วัน อันนี้สตาร์บัค ด้านนู้นก็สตาร์บัคเห็นปะ เราจะลงทางนี้ก็ได้หรือว่าไปลงทางลาดนี้ก็ได้ แล้วมันก็จะไปบรรจบกันข้างล่างนะ อันนี้ด้านทางเข้าสตาร์บัค flagship flagship store ลงแบบนี้ จะเป็นบันได ลงไปอย่างนี้นะ เดินลงมาก็เจอ ด้านนี้เป็นชิคคลับก็คือร้านตัดผม ทางซ้าย นี้ ชิคคลับ แล้วก็มีคลินิกคาเฟ่อเมซอนแล้วด้านนี้ก็จะเป็นบันไดเลื่อนลงถ้าเกิดมาจากทางเมื่อกี้ก็ เดินแล้วมันก็จะมาบรรจบกันตรงนี้ เราก็จะลงบันไดเลื่อนอันนี้ไปเจอร้านโตเกียวสวีทนี้นะ แล้วก็ลงบันไดเลื่อนไป ได้เลย บันไดเลื่อนลงไปชั้นหนึ่งเมื่อกี้เราอยู่ชั้น สอง ตรงนี้ก็จะเจอสเก็ตเจอร์อยู่ข้างล่างเนาะ หันไปก็เจอร้านพี่บุญพี่หนุ่มด้วย แกนจี ร้านแกนจีอยู่ตรงนี้จ้ะ ดักโดนัท
เราดูนี่ไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอ รอเสร็จจากตัวนั้นลูกค้าก็สั่งตรงนี้ได้เลยครับขอบคุณมากครับ cinnamon หนึ่งครับ แล้วก็เอาเกรสหนึ่งครับ เอากลับบ้านค่ะ
พี่หนุ่มไม่กินนี่หรอ
ขี้เกียจกินร้านก่อนกินกันเอง
เขามันจะได้อุ่นไง
อันนี้ก็ได้ครับสตรอเบอรี่ก็ได้ครับ เอาตัวนี้ก็ได้ครับ ออเดอร์หนึ่งสองห้าได้แล้วนะครับของพี่ เอาพี่ไม่ของพี่หนึ่งสองสี่นี่ไง
ซื้อมาไม่ใช่เหรอ
อันนี้คือที่เราซื้อมานะ
โดนัทอ่ะ ยังไม่เคยเหรอ หรอรสชาติมันอร่อยเวอร์เลยเหรอ
อ่ะเร็ว ของพี่หนุ่มอันอร่อยมาก
เหรอ
เออ
อันนี้หน้าอะไรอ่ะ original พี่พุทธเอา
นี่ อืม
ผมก็ลองด้วย
ร้อน อืมอืมอร่อยดี
ไม่เคยเจอโดนัทที่ร้อนๆอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อยอ่ะ
อืม นี่คือมัน
อันนี้คือเขาอืมร่วงหมดแล้ว
กินเป็นครั้งที่สองละ
อันนี้คือเขาอบเสร็จแล้วเขาก็ออกมาเลยอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
อบให้เราแบบสดๆเหรอ
อืม
คือทำแบบอันตันต่ออัน
ทำใหม่ อร่อยมาก นี่ผมซื้ออะไรมาบ้างนะ
อันละกี่บาท วงเนี้ย
สามสิบบาท ถูกไหม
อร่อย
ก็เท่าฮะเท่ากับคริสปี้ครีมปะ
ใช่
แต่นี่คนละแบบกันนะนี่มันแป้งคนละแป้งกันไง
ถูกกว่าด้วยเนาะ คนละแป้งอันนี้แป้งแบบมันเป็นแป้งแบบแป้งเค้กอะ
แป้งเหมือนแป้งเค้กอ่ะ
แต่วันนี้ก็ว่าแป้งมันเหมือนขนมไข่
อร่อย อร่อยไหมล่ะ ดีกว่า
นี่เขาบอกว่าอร่อยที่สุดแบบร้านที่อร่อยที่สุดอ่ะ
เหรอ
อืม อืม
มันเหมือนแป้งขนมไข่
แป้งมันเป็นแบบนี้
มันจะนุ่มๆ
อืม อร่อยมาก
กินกินให้อีหวานด้วยอ่ะเกสอันหนึ่งคนละ มีของกันก่อน
ของหวานอันไหนอะ
ไม่รู้เขาไม่รู้
อันนี้เป็นแบบ
สตรอเบอรี่กับบ
กินอันไหน
เพลน
ลูเบอรี่ไง
อันเดียวก็พอแล้ว
อืม หมดละ
กินเยอะ
อร่อยมาก อืม
อ้วน
แต่สองอันนั้นก็คือเป็นที่เขาแนะนำเนี่ย
เห็นเขามานั่งเข้าไปอ่านดูอ่ะแบบน่ารักเลย
แล้วก็แบบกดตึ๊กๆสามทีมันก็กลับกล้อง
อืม
กลับกล้องไปทางโน้นปื๊ด เนี่ยร้านเรา นี่แคชเชียร์
อืม
อันนี้แม่บ้าน
ค่ะ
<laughs> แม่บ้านอยู่มาสามสิบปีแล้วอีเนี่ย <laughs> อยู่ตั้งแต่สาวยันแก่แล้วเนี่ย มีลูกแล้วหนึ่งนะ
อยู่ผมขาวจนผมดำไม่อยู่ผมดำจนผมขาว
<laughs> อ่ะดูผมนางสิ ผมนางขาวปะล่ะ <laughs> หัวขาวปะ
กล้าเนาะ
กำลังจะไป กินหอยทอดที่ถนนบรรทัดทอง โดยคำแนะนำของกูรูเรื่องอาหารของเรานะ คือใคร นี่ คนนี้นี่เอง กูรูละ
กูรำคาญว่ะ
กูรูละอาหาร
กูรู้เหี้ยอะไรล่ะ แค่อยากกินก็พาไปกินเท่านั้นเองเดี๋ยวกูรู้อะไรกูมีรูอะสิ
เออ กูมีรูนะ เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ทุกคนได้กินได้กินกันว่าร้านนี้เป็นอร่อยขนาดไหน ซึ่งร้านเนี้ยมันมีอยู่ตรงแถวบ้านด้วยนะ ชื่อร้านอะไรนะ หอยทอดชาวเลแต่นี้ก็มาเปิดที่ ถนนบรรทัดทอง
ไม่เหมือนกันค่ะ
ไม่เหมือนกันตรงไหน คำว่าไม่เหมือนกันของพี่หนุ่มไม่เหมือนกันตรงไหน ไม่เหมือนกันยังไง เอา
ไม่รู้
เอาไม่รู้ โอเค เดี๋ยวไปดูนะ แค่นี้แหละ เจอกัน ถึงแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวเราจะลงไปที่ร้าน จอดรถที่สยามสเตเดียมวัน แล้วเดี๋ยวเราก็ ไป ที่ร้านกัน ไป
ดีก็สวย
อืม สเตเดียมวันเหรอ ข้ามถนนไปฝั่งตรงข้าม
กูอยากกินไก่ย่าง
ไก่ย่าง ไก่ย่างอะไรลาติยา
อยากกินนี้ด้วย
มะม่วงเดี๋ยวมาซื้อใช่ไหม มะม่วง เฮงหอยทอดเนี่ยเหรอ
ดูกับไม่ใช่
มาเดอร์เชฟ
ใช่อยากกินอันเนี้ย ออรัว
ออหลัว
อยากกิน
เฮงหอยทอดชาวเลว่ะ เออ ไม่มีคนดี โอเค เฮงหอยทอดนี่
ร้านเดียวกันนะ
เมนู นี่ไงมีตั้งหลายสาขา
พอแล้วไม่ต้องรีวิวมีเมนูใหญ่ๆให้ดูไหมคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เอาวันนี้มาถึงที่
พิเศษหอยไหมคะ
ละ ก็
เป็นธรรมดากับพิเศษ
เอาพิเศษก็ได้ครับ
ได้ค่ะ
อันนี้คืออะไรอะครับเหมือนกันเหรอคะ
ไม่เหมือนค่ะอันนี้จะเป็นหอยนางรมส่วนนี้จะเป็นหอยแมงภู่
ของพี่พึ่งเอาหอยนาง
ตัวนี้จะเป็นกรอบบวกนิ่มค่ะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นกรอบล้วน
กรอบเลย
ของพี่พึ่งเอากรอบหลวนอันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หอยแมงภู่ค่ะ
เอาอย่างละถ้วยอย่างละที่
ได้ค่ะ
ผัดไทยขนมผักกาดพี่หนุ่มไม่สั่งหรอ
ไหนอะ
นี่ไง
เอาขนมประกาศครับ
ผัดกุ้งหรือซีฟู้ด นี่
มองมันไม่เห็นเลยมันขนมประกาศเอานี่
นี่ไง แล้วพี่พึ่งเอาน้ำลำไย
ประกาศก็คือกุ้ง
ขนมประกาศกุ้งนะคะ
ครับ
เอาน้ำลำไยครับ
ลำไยนะคะ
ครับ ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นร้านเดียวกันหรือเปล่า
ร้านเดียวกัน
ต้องถามน้องสิ
นี่จะอ่านดูสาขาเขาสิ
ไหนอะ สาขาไหนวะ
มีที่มีน้องมีที่ล้างมือไหมครับ
อันนี้มีกี่สาขา มีตั้งหลายสาขาเนาะ ไหนสาขาสาขานี้ไม่มี
อย่าไปพูดสึกสารแนนมึงไม่ได้รู้
เราก็ต้อง มีอันเนี้ยแต่อันนี้หมึกไข่น่ากินมาก หมึกไข่ ประมาณนี้ นี่ เห็น เป็นโบชัวเลยนะ รายการอาหารแบบนี้ เออ สั่งไปกินที่บ้าน ออสดูกันนะประมาณนี้ อันนี้ออล้วนพิเศษคือพิเศษแบบ
ควายเขาเรียกออลัว
ออลวกดูควันดูควันดูควัน พิเศษคือหมายถึงว่าเพิ่ม
เพิ่มแป้ง
ไม่ใช่เพิ่มหอย ไม่ใช่เพิ่มแป้งจ้ะ ทำเขาเสียชื่อนะแล้วสั่งอันนี้มานี่
เอาน้ำ
สั่งอันนี้มาน้ำ น้ำบวยไม่ใช่ น้ำอะไรเนี่ย ลำไย ไหนดูสิ
ว่าไปกูไม่ได้กินหอยนางรมมานานมากแล้ว
นี่ เป็นไงล่ะ ไหนดูสิดูสิดูสิ ไม่ได้ค่ะ นี่ เป็นไง น่ากิน ขนมผักกาดมาแล้ว ขนมผักกาดกุ้ง ดูกุ้งดูกุ้ง ขนมผักกาดเป็นอย่างนี้ เคยกินกันปะ มันก็คือแป้งใช่ปะหรือว่ามันคือขนมผักกาดจริงๆโอ้โหหอยทอดพิเศษมาแล้วนี่ น่ากินมาก เรายังถ่ายขนมผักกาดไม่เสร็จ มันกุ้งแบบกุ้งเคลือบแป้งเนาะ น่ากินมากเนาะ
กลุ่ม
เพราะว่า
เพราะว่ามัน อันนี้จริง อันเนี้ย ถ้าเกิดอร่อยก็เป็นของโรงแรมมาเลเซีย
ขนมผักกาด ทำไม ถ้าเป็นของโรงแรมม มาเลเซียแล้วทำไม
โรงแรมมันจะอร่อย
ลงมากาเหรอ
อืม ต้องปรุงนิดนึง เพราะโรงแรมมาเลเซียไม่ต้องปรุงไง
อย่างเงี้ยใส่แบบนี้ ต้องปรุงอะไร
ต้องน้ำปลา มันต้องติดหวานนิดนึง
โอ้โหแล้วปรุงลงไปในนั้นเลยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เอาฉันกินคนเดียว
ได้เหรอ
ปรุงก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
อันนี้หอยทอดหอยแมงภู่ทอดกรอบสุดๆแบบพิเศษ แบบพิเศษเหมือนกัน พิเศษอะไรพิเศษแป้ง ใช่ปะ พิเศษหอยสิ
เธอชิมดูมันมีรสชาติขึ้นมาอีกนิดนึง
อย่างนี้นะ ไปกินก่อน อีกทีหนึง เดี๋ยวจะให้ดูความกรอบ กรอบแบบไหน หน้าสะเทือนสั่นไหวไปหมด หมดแล้วนะ
นี่ไงอยู่รถนะ เอามาเอาเลยเอาไปกินเลย
พอ
ให้กินนะ
ไม่พอได้ไงอ่ะเนี่ยดู หมด
ดูเหมือนเยี่ยเลย
สรุปแล้วอร่อยไหม ก็ดูว่ามันไม่เหลืออะไรสักอย่างอะ เหลืออะไรบ้างไหม
ไม่เหลือ เก็บตังค์แล้วนะ
มีข้าวขาหมูด้วย ค่าใช้จ่ายเมื่อกี้ ห้าร้อยสิบสองบาท
เจอสตรีทอ่ะ
ไม่มี
ไอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะไม่ยอม
สรุปแล้วอร่อยไหมอ่ะเมื่อกี้ก็อร่อยดีนะ มันกรอบดีชอบ สรุปแล้วก็มากินกันได้ อร่อยกรอบ
กินบ่อยๆไม่ได้เป็นของทอด
สะใจเออเพราะมันเป็นของทอดไงมันกินบ่อยมากไม่ได้หรอก มันจะทำให้เราอ้วน อ้วนแบบไหนอ่ะ ทุเรียนไหม
ไม่เห็นคนกินก็ก็เลยงงว่าเอ้าทำไมไม่มีคนต่อคิวแล้วเหรอ
ร้านอะไร
รันย้อม
อันนี้
แต่ถ้าเกิดว่ากินเดี่ยวๆมันอร่อยนะ
อันนี้คือ ร้านมัน มันทอด
ขอบคุณค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
กิน
อุ้ยร้อน
ร้อนปะ
ไม่ถ่ายคณะเธอก็กินของเธอเอง
ถือสิถือดิ
ก็ถืออยู่นี่ไง
ไหนลอง เราเคยกินแล้วอันเนี้ยวิร้อนมาก
ก็รู้ไง แต่นี่อร่อย อ่ะฟินแล้วกลับบ้านละ
ไป อร่อย อันนี้เป็นมันม่วงมันม่วง
นี่นี่อะไร
อร่อยมากอันเนี้ย
อะไร
อันเนี้ยอร่อยมากเพราะว่าเคยกินแล้วไงชอบ
เขาบอกเขาพอแล้วไง อร่อยกันเยอะ ว่าไปไม่ได้
อืม
มันจุกวะ กินนิดเดียวนะอยู่เนี้ย
ก็ดีแล้ว ไข่นกกระทา กรอบมากอร่อยมากชอบมากหกสิบบาท ได้กี่ลูกอะ
ร้อยกว่าลูก
เปิดกล้องแล้วสแกนจ่าย
ไม่ได้มันต้องยังไงอ่ะ
ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้นี่ไงมัน
Please.
อ่ะ ช้า ช้า
ไม่มันไม่ช้าขนาดนั้นหรอกพูดเองพูดเดี๋ยวไปทางนี้
ทางไหน
ทางนี้
ทางนี้คือซ้ายหรือขวา ฮะ
ทางเนี้ยทางเนี้ย
ทางขวา
รถมอเตอร์ไซค์